แแสดกชรกุเดี๋ยวชินเริ่มต้นจากสามชั้นต่อด้วยสองชั้นชั้นเดียวจากชั้นครึ่งครึ่งชั้นออไม่มีชั้นว่าพวกมันตามล่าหาหญิงสารวรหมากจันมีเรียนอยู่ที่ไหนมึงรีบหนีไปแล้ว ทุ่มฆาผมมันจนันมาตามหามึงฮะแทนที่เราจะอยู่เฉยๆแล้วปล่อยพวกมันมาล่าเราทำไมเราไม่ชิงไปล่ามันซะก,ก่อนเลยวะอีเรียมมีใครจะไปกับพวกฉันไหมจ๊ะพวกเองจะเดินทางก็ขอพวกนี้ไปน้ำเต่าเฝ้าระวังลูกใหญ่ใช้กลางวันลูกเล็กใช้กลางคืน ลักขังมงคล้นลูกเล็กชายกลางคืนลูกใหญ่ชายกลางวันกะบอกไม้ไผ่อันใหญ่ใส่น้ำมนต์อันเล็กใส่ข้าวหลามข้าวหลามมาไปทําไมล่ะครับหลวงพ่อมันเป็นข้าวสารเสกนี่ถึงขนาดเอาข้าวสารเสกไปทาข้าวหลามแล้วอะแล้วนี่น้องมนต์จะอยู่ยังไงเขาอยู่ที่เดิมอะไรก็เส้นทางที่เราจะไปเนี่ยสิมันเป็นเส้นทางมรณะแผมนในป่ายิ่งลึกก็ยิ่งอันตรายนะว่าอีเรียมต่อให้ทางน่ากลัวแค่ไหนกูก็จะไป ไอเลียมอะไรวะงูเห่าเพลิงมันอยู่ข้างหลังมึงอะคิดตัวสามสามตัวเลยเหรอวะสามสิบอเลียม่าวะตงามันู่นั่นอะ ทำไงดีอ่ะมึงอย่าอยู่เลยแล้วทำไงดีอะเก่งเหลือเกินไอสัตว์ถามได้ทำไงไปเอาลงเร็วคอนกูโอ้งโลทท้งคอนติดคกันเลยอิเรียมซิ่ง19พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์